โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับฟิสตี้นะครับ นี่ฟิสตี้นะ นี่เป็นแนวใหม่ของผมนะครับ ซึ่งนี่คือแนวใหม่ ส่วนนี่คือแนวเก่า โอเคนะ ก็คือแนวใหม่นี้เนี่ย จะอัพเกี่ยวกับเกมนะครับ หรือรีวิวอะไรด้วยนะ แต่แนวใหม่เนี่ย เอ้ย แต่แนวเก่าเนี่ย เอาเมื่อกี้พูดแนวก่อนเรื่องอะไรแนวนี้ อ่ะ เนี่ยพูดว่าแนวนี้นะ แนวนี้นะครับ ก็จะอัพเกม หรือว่ารีวิวอะไรบ้างนะครับ แนวนี้ก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวหาไว้ก่อนนะ อาจจะแบบว่าเอามาผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าช่องนี้ลงกี่โมง ช่องนี้ลงกี่โมงอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวก็ต้องตัดสินใจรอก่อนนะครับ อ้าว ฮะ อะไร อ้าว เฮ้ย เด้งออกเฉยแป๊บแป๊บ อ่ะ เข้าคิวเซียกันแล้วกันนะ โอเค นี่มันโปรเจกต์ใหม่ ไม่ ไม่ เอา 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 นี่มันโปรเจกต์เก่า เออ มันจะไม่สนใจหรอก ก็คือ ตอนนี้ได้ Camtasia กลับมาแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะถึงไหนแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปอันนี้กับ Camtasia มานะ คือยังไม่ได้ซื้อของแท้ ของแท้เป็นหมื่นนะ คิดดูดิ อ๋อฮะนะครับ ของแท้เป็นหมื่นเลยนะก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะว่าใช้ของเถื่อนแล้วมันลืมลืมลืมใส่ ตอนนั้นนี่ลืมใส่รหัสนะ ก็เลยนั่นน่ะสินะมันหมดอายุอะจะได้มาต่อก็วันนี้แหละอะเหลือคลิปแถลงอะผ่านมาวันสองถึงสามวันอะหมดอายุเงียไปเลยนะครับ ผมนี่เงียบไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน intro ใหม่ให้นะ ถ้าบอกว่า intro ไม่สวย intro นี่ก็อาจจะอาจจะเอาเอามาอยู่ โอเคอ้าวฮะอ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับ อาริงาโตโกไซมัส ไซโยนาระนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บรักนะ